โอ้ เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาอีกแล้วนะครับ หลังจากที่คนเขมรได้ทราบว่าสนามบินใหม่ที่กำลังจะเปิดใช้งาน อย่างเป็นทางการในกรุงพนมเปญเนี่ยถูกตั้งชื่อว่าสนามบินนานาชาติเตโช พวกเขาก็ออกมาแสดงความไม่พออกไม่พอใจกันยกใหญ่เลยนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นสนามบินของคนส่วนรวมทั้งประเทศ แต่ดันตั้งชื่อเป็นคนคนเดียวซะอย่างนั้น ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับ ขอย้ำนะครับว่าชื่อช่องน้าหงอกนะ ถ้าหากไปดูที่ช่องอื่นเนี่ยคือแม่งก๊อปคลิปของน้าไปนะครับ ยังไงก็ฝากกดรายงานพวกแม่งด้วยกันแล้วกัน ถ้าหากไปเจอคลิปของน้าเนี่ยในช่องอื่นนะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมา 1 นิ้ว แล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นดราม่าที่กำลังร้อนจีเลยนะครับที่เขมรเกี่ยวกับเรื่องสนามบินใหม่ที่กำลังจะเปิดใช้งานที่กรุงพนมเปญประเทศแคนโบเดีย ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยทางกัมพูชากำลังมีการก่อสร้างสนามบินแห่งใหม่ที่ใหญ่กว่าสนามบินนานาชาติเสียมเรียบอีกนะครับสร้างอยู่ที่กรุงพนมเปญเห็นบอกว่าสนามบินแห่งนี้ ถ้าสร้างเสร็จจะเป็นสนามบินที่หรูและไฮโซที่สุดในอาเซียน โอ้โห นี่คือคำเคลมของพวกเขานะ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเป็นจริงตามนั้นหรือเปล่านะครับ แต่ว่าณปัจจุบันนี้ก็ก่อสร้างมาแล้วเกือบจะ 80% เห็นบอกว่าแผนงานที่จะเปิดใช้งานสนามบินนี้อย่างเป็นทางการจะอยู่ในช่วงต้นปีหน้านะครับทำให้ในตอนนี้เนี่ยเริ่มมีการทดสอบระบบนู่นนี่นั่น แล้วก็มีการทดลองบินขึ้นบินลงของเครื่องบินกันบ้าง ในเบื้องต้น แต่สิ่งที่มันทำให้คนกัมพูชานั้นรู้สึกตังหงิดตังหงิดในใจก็จะมีอยู่เรื่องนึงนะครับ มันไม่ใช่ว่าพวกเขาจะออกมาดีอกดีใจกัน แต่ประเด็นคือ พอพวกเขาได้ทราบว่าสนามบินแห่งใหม่ที่กำลังจะเปิดใช้งานนี้ มันมีชื่อว่าสนามบินนานาชาติเตโช พวกเขาก็ถึงกับเซ็งกันไปตามๆกันเลยนะครับว่าเฮ้ยนี่มันสนามบินส่วนรวมของคนกัมพูชาไม่ใช่เหรอ ไอ้งบที่สร้างสนามบินแห่งนี้ก็เป็นงบเงินของประชาชนที่รัฐบาลไปขอกู้หนี้ยืมสินมาจากลูกพี่จีน ซึ่งนั่นเท่ากับว่ามันเป็นสนามบินของประชาชนชาวเขมรทุกๆคน มันไม่ใช่สนามบินของใครคนใดคนหนึ่ง แล้วทำไมต้องตั้งชื่อสนามบินเตโชเป็นชื่อของพ่อนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตด้วย ซึ่งในตอนนี้ท่านเตโชเนี่ยก็ได้ลงจากตำแหน่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วมันก็เลยมีคนออกมาคอมเมนต์แสดงความสงสัยกันเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ แถมแค่นั้นไม่พอ ยังมีคนเขมรหลายต่อหลายคนได้เอาสนามบินนี้ไปเปรียบเทียบกับสนามบินนานาชาติเสียมเรียบ ที่สร้างมาก่อนหน้านี้แล้วตอนสร้างเนี่ยก็เคลมนักหนาว่าจะเป็นสนามบินที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในระดับเป็น 10 ล้านคนต่อปีนะครับ แต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยลุ้นแค่ 3 ล้านคนนี้ยังเหนื่อยเลยนะครับ บางปีล้านหนึ่งนี่ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า แล้วมันก็เลยมีคำถามหลายๆอย่างอยู่ในหัวคนเขมรว่าทำไมกัมพูชาประเทศที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมีประชากรเพียงแค่ 17 ล้านคนเท่านั้น สถานที่ท่องเที่ยวก็มีบ้างประปราย แต่ไม่ได้เยอะแยะ ที่จะทำให้นักท่องเที่ยวต้องเดินทางเข้ามาที่กัมพูชามากมายขนาดนั้นทำไมต้องสร้างสนามบินใหญ่โตอลังการเอาไว้ถึง 2 แห่งด้วย ขนาดสนามบินนานาชาติเสียมเรียบ ตอนนี้ยังเงียบเป็นป่าช้า แล้วจะสร้างสนามบินออกมาให้ชาวบ้านชาวช่องเขาหัวเราะเยาะเราอีกทำไม แทนที่จะเอางบไปพัฒนาโปรโมทการท่องเที่ยวเพื่อที่จะทำให้นักท่องเที่ยว เดินทางเข้ามามากกว่านี้ก่อน แล้วถ้าหากมันมีนักท่องเที่ยวที่สนามบินเก่านั้นไม่สามารถรองรับได้ ก็ค่อยคิดโปรเจกต์ในการสร้างใหม่ แต่คือสนามบินเก่ายังโล่งๆอยู่เลย จะสร้างใหม่เพื่อ อย่างไรก็ตามนะครับมีการเคลมเอาไว้จากสื่อเขมรด้วยว่าสนามบินนานาชาติเตโชอะไรเนี่ยถ้าเปิดใช้งานจะกลายเป็นสนามบินที่ติดอันดับโลกอย่างแน่นอนเพราะสามารถรองรับเครื่องบินโบอิ้งขนาด 747 ที่สนามบินบางสนามบินไม่สามารถรับได้นะครับรวมถึง Airbus ในรหัส A380 ก็สามารถลงจอดที่สนามบินแห่งนี้ได้อย่างสบายๆและชิลๆแล้วก็จะมีการทดสอบการลงจอดของเครื่องบินขนาดใหญ่ในหลังจากนี้ถัดไปนะครับแต่เบื้องต้นณปัจจุบันเป็นการทดสอบกับเครื่องบินขนาดเล็กไปก่อนเนื้อหาสาระของข่าวเขาก็บอกเอาไว้ประมาณนี้นะทีนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังความเห็นของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบว่าสนามบินแห่งใหม่ที่กำลังจะเปิดใช้งานในช่วงต้นปีหน้ามันมีชื่อสนามบินว่าสนามบินนานาชาติเตโชพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างอยากจะบอกว่าแต่ละคอมเมนต์เนี่ยจวกยับเลยนะครับคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าสนามบินเป็นสมบัติของชาติแต่ดันตั้งชื่อเป็นตัวเองคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านี่เป็นของชาวกัมพูชาทั้งหมดไม่ใช่เหรอหรือเป็นของฮุนเซนแค่คนเดียวมันน่าสงสัยเหลือเกินว่าเงินทั้งหมดที่ลงทุนไปกับการสร้างสนามบินแห่งนี้ มันคือเงินภาษีของประชาชนหรือว่าเงินส่วนตัวของตัวเองถึงมีอภิสิทธิ์เหนือกว่าคนอื่นในการตั้งชื่อ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแบบนี้ทำไมไม่เปลี่ยนชื่อประเทศกัมพูชาเป็นประเทศเตโชไปซะเลยล่ะคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสนามบินนานาชาติเสียมเรียบปัจจุบันนี้ยังเงียบเป็นเป่าสากแล้วสนามบินแห่งนี้จะรอดเหรอ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเอาเงินไปละลายโดยใช้เหตุทำไมถึงไม่ดูเหตุและผลในการสร้างกัมพูชาไม่ได้มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเยอะแยะอะไรขนาดนั้น แล้วถึงแม้ว่าจะมีสนามบินอีกเป็น10 10ที่ก็คงจะไม่มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเยอะไปกว่านี้แล้วขอทำนายอนาคตของสนามบินแห่งนี้ไว้เลยว่าก็คงจะเงียบไม่แตกต่างกันกับเสียมเรียบคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอยากจะทำสนามบินอีกกี่ที่ก็ทำไปเลยแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคือต้องโปรโมทให้นักท่องเที่ยวเขารู้จักกัมพูชามากกว่านี้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านี่คือสนามบินที่สร้างโดยการกู้เงินจากต่างประเทศแล้วใช้ภาษีของประชาชนในการจ่ายหนี้แต่ทำไมดูเหมือนว่าผลประโยชน์ทุกสิ่งทุกอย่างจะตกไปอยู่ที่คนคนเดียวคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าบางคนเข้าใจว่าคำว่าเตโชเป็นชื่อของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แต่ถ้าเราไปหาข้อมูลดีๆคำว่าเตโชมันคือความหมายเดียวกันกับคำว่าเกียรติยศหรือว่าตำแหน่งมันไม่ใช่ชื่อของคนใดคนหนึ่งยกตัวอย่างเช่นถ้าดูตามประวัติศาสตร์มีคนใช้ชื่อคำนำหน้าว่าเตโชอยู่แล้วประมาณ29คน ตัวอย่างเช่นเตโชยอดเตโชดำดินเตโชอึ่งและเตโชอีกหลายๆเตโชคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำไมช่วงหลังๆถึงชอบตั้งชื่อสถานที่เป็นชื่อของบุคคลใดบุคคลหนึ่งไม่เข้าใจคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่คือหมาอะไรอย่างอายตั้งชื่อตัวเองเป็นสถานที่เหมือนกับว่าตัวเองเป็นเจ้าของคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าในอนาคตควรที่จะมีการบันทึกไว้ว่าชื่อของบุคคลบุคคลนี้คือชื่อของโจรที่ขโมยเงินภาษีของประชาชนคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารัฐบาลกล้ายืนยันไหมว่าจะทำให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในประเทศขั้นต่ำ4 ล้านคนต่อปี ถ้าทำได้ก็ยินดีด้วยกับการสร้างสนามบินแห่งนี้ แต่ถ้าหากยังไม่มีแผนการในระยะยาว ยังไม่รู้ว่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามามากขนาดนั้นหรือเปล่า ก็เตรียมตัวล้มละลายกันได้เลย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าใช้เงินภาษีของประชาชน แต่ประชาชนไม่เคยได้ผลประโยชน์อะไรเลยกับสถานที่แบบนี้ คนที่ได้ประโยชน์ก็จะมีแต่พรรคพวกของพวกเขา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอะไรก็ตามที่กู้เงินจากต่างชาติจะต้องใช้คำว่าเตโชอะไรกันครับเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่ไม่ใช่ประเทศกัมพูชา นี่คือประเทศของเตโช และเป็นประเทศที่มีแต่ความสงบ เพราะผู้คนนั้นเห็นด้วยกับสิ่งที่เตโชทำถ้าหากไม่เห็นด้วยเขาก็จะต้องถูกจับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประชาชนที่ถูกเวนคืนได้เงินค่าเวนคืนกันหรือยัง แล้วประชาชนที่อยู่อาศัยในบริเวณรอบๆสนามบินพวกเขาได้เงินชดเชยกันบ้างหรือเปล่าทำไมถึงไม่มีสื่อทำข่าวอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสนามบินอยู่ระหว่างการก่อสร้างในช่วงนี้เราก็ควรที่จะมีโปรเจกต์ในการหาผู้โดยสาร อย่าสักแต่สร้างโดยที่ไม่คิดถึงอนาคต ตอนนี้เศรษฐกิจของกัมพูชายังแย่อยู่เลย ธุรกิจการท่องเที่ยวมันก็เงียบเหงามากๆ ถึงแม้สนามบินจะสร้างเสร็จแต่ถ้าธุรกิจการท่องเที่ยวมันไม่ดีขึ้นกว่านี้ แล้วใครล่ะอยากจะนั่งเครื่องมาที่กัมพูชา ก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ สรุปคอมเมนต์ง่ายๆเลยนะ คือแทบจะ 100% คนเขมรเขาก็จะไม่พอใจกับการสร้างสนามบินแห่งนี้ขึ้นมานะครับ รวมถึงเรื่องเกี่ยวกับชื่อสนามบินเนี่ยมีชื่อตั้งเยอะตั้งแยะเดี๋ยวมาตั้งชื่อพ่อของตัวเองซะอย่างนั้น และเรื่องที่จะสร้างสนามบินใหญ่โตขึ้นมาเนี่ยนะก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่ไม่ได้มีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรมากมาย โอเค สถานที่ท่องเที่ยวเบอร์หนึ่งของพวกเขามันมีวัดอังกอร์ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวพอสมควร แต่มันก็ไม่ได้เป็นจุดที่ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยตัดสินใจไปเที่ยวที่นั่นอะไรมากมายนะครับ ถ้าใครที่ไปวัดอังกอร์แล้วก็ไปเที่ยวที่กัมพูชาเนี่ยส่วนใหญ่เวลาไปก็จะอยู่ไม่ค่อยนานนะครับ ก็จะรีบกลับเพราะว่าที่นั่นเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไร แต่ถ้าเทียบกับประเทศไทย คือสังเกตดูฝรั่งบางคนนิยมอยู่กันเป็นเดือนๆเลยนะ บางคนเนี่ยอยู่กันเป็นปีๆ ยกตัวอย่างเช่นนักร้องวงดังอย่าง One Direction นะครับ ก็มาอยู่ไทยเนี่ยเป็นปีๆเลยนะครับ ซึ่งน่าจะได้เมียเป็นคนไทยไปที่เรียบร้อยแล้วมั้ง รวมถึงนักร้องระดับโลกอย่างแซมสมิธก็เคยมาอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยเป็นเดือนๆเช่นเดียวกัน ตอนนั้นเนี่ยที่แกมาประเทศไทยรู้สึกว่าประเทศไทยเราจะเปิดกว้างเรื่องเพศทางเลือกนะครับ และแกก็เลยมาออกสาวที่ประเทศไทยเรานี่แหละ และมันก็ทำให้กลายเป็นข่าวฮือฮาไปทั่วโลกนะครับ ซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยถ้าถามว่ามีอะไรที่ดีกว่ากัมพูชาอย่างแรกที่น่าคิดออกคือเรื่องเงิน เพราะนักท่องเที่ยวเวลาที่เขาไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยเขาก็ต้องเช็คดูนะครับว่าประเทศไหนที่มีค่าใช้จ่ายที่มันสมเหตุสมผลไม่แพงมากจนเกินไป และนั่นก็ถือว่าเป็นจุดแข็งที่สุดของคนไทยเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะอาหารของไทยเนี่ยถือว่าถูกมากๆ รวมถึงสิ่งของเครื่องใช้ก็ถือว่าราคาไม่แพง ถ้าไปเทียบกับกัมพูชาเนี่ยข้าวมื้อหนึ่งก็ 200-300 แล้วนะครับ ถ้าเป็นบริเวณแถวๆรอบวัดอังกอร์นะครับ อันนี้ยังไม่นับค่าเข้าวัดอังกอร์อีก เป็นชาวต่างชาติเนี่ยก็โดนจัดไปขั้นต่ำประมาณสัก 2,000 บาทนะ แต่ถ้าเป็นวัดไทยเนี่ยแพงสุดก็น่าประมาณสัก 500 บาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิดวัดพระแก้วเนี่ย ก็เอาแค่นี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้าง คิดว่าถ้าพวกเขาสร้างสนามบินนานาชาติเตโชอะไรนี้เสร็จแล้วเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามามากกว่านี้บ้างหรือเปล่ายังไงก็คอมเมนต์บอกให้นาทราบด้วยกันแล้วกันนะครับส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยกันแล้วกันสวัสดีและสวีดัตครับอยากจะบอกว่าที่ช่วงหลังๆนะเริ่มอ่านเร็วแล้วก็พูดเร็วเนี่ยอยากจะบอกว่าฝนตกหนักมากเลยนะครับและกลัวเสียงมันจะเข้านะก็เลยพยายามอัดเสียงให้มันไวๆขึ้นนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันตกหนักกว่านี้เนี่ยรับรองอัดเสียงไม่รู้เรื่องแน่นอน